มาจากชั้นบนนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยนอนอยู่ข้างล่างคุณแม่ตุ๊กเนี่ย อายุ ท่านเจ็ดสิบแปดปีนะคะ ท่านล้มที่หน้าห้องน้ำ ตุ๊กก็ตกใจนะคะพอเห็นแม่ แม่บอกว่าตอนนั้นเนี่ย แม่ไม่มีแรงนะคะ ตุ๊กเองเนี่ย ก็รีบ พาแม่ไปหาหมอ แต่ท่านคะชั่วโมงตอนที่ตุ๊กทำงานสิบปีเนี่ย ตุ๊กไม่มีเงิน คือเงินเก็บก็มีแต่มันก็น้อยนิดนะคะตุ๊กเองก็พาแม่ไปที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ คุณหมอตรวจแม่บอกว่า แม่เป็น ความดันสูง แล้วก็หัวใจโตนะคะ คุณแม่หมอบอกว่าต้องให้คุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาล ทุกท่านคะวันนั้นเนี่ยดิฉันเห็นคุณแม่แล้ว มันสะท้อนใจอะค่ะ แม่ ที่เลี้ยงดูเรามาแต่ทำไมคุณแม่ ต้องมานอน อยู่กับคนไข้คนอื่น ทำไมแม่เราไม่นอน ห้องพิเศษ แม่ไม่ได้นอนห้องแอร์ ตุ๊กสะท้อนใจในวันนั้นค่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยตุ๊กจะบอกตัวเองว่า ตุ๊กจะทำคุณภาพชีวิตของแม่ให้ดีขึ้นค่ะ
อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น
ค่ะ
จากอก
ทุกท่านคะ
ดื่มกิน
วันนี้ทุกท่านมียางอะไหล่เสริมหรือยังคะตุ๊กเองเนี่ยตอนที่ตุ๊กทำงานเนี่ยตุ๊กก็ไม่คิดที่จะต้องมีอะไรที่จะต้องเสริมไว้แต่เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยทำให้ตุ๊กคิดค่ะว่าไม่ได้แล้วเราจะมามัวที่แบบว่าจะสุขสบายเหมือนอย่างตอนนั้นไม่ได้แล้ว และยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ย ตุ๊กก็มองว่า ตุ๊กจะต้องมองผลลัพธ์ของการทำงานค่ะ ตุ๊กเนี่ย เคยมองว่างานที่เราทำเนี่ยเราชอบแต่รายได้มันก็ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้า งานที่เราไม่ชอบล่ะคะ มันมีผลลัพธ์ของงานเพิ่มขึ้น ก็ควรที่จะต้องเลือกนะคะ และบังเอิญนะคะตุ๊กเองก็มีโอกาสได้พบกับธุรกิจ agel นะคะ ตอนที่ ได้รู้จัก agel เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยตุ๊กมองเลยว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็เหมือนแบบว่า มันเหมือนว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเอง